ณกรุงเทพมหานครเมืองหลวงที่คึกคักและเต็มไปด้วยสีสันของประเทศไทย ท่ามกลางความวุ่นวายและความเร่งรีบณธนาคารอันโอโถงแห่งหนึ่งพระชัดชัยในวัยเจ็ดสิบปีผู้มีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสงบ และน่าเคารพด้วยจีวรสีเหลืองอันเรียบง่ายและศีรษะที่ปลงผมจนโล้นเตียนตามวิถีแห่งนักบวชท่านเดินเข้ามาอย่างเงียบสงบเท้าเปล่าทั้งสองข้างย่างก้าวไปบนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบของธนาคารอย่างแผ่วเบา ไม่มีแม้แต่เสียงรองเท้าแตะที่เสียดสีกับพื้นบรรยากาศภายในธนาคารที่เต็มไปด้วยเสียงจอแจของผู้คนเสียงเครื่องนับธนบัตรและเสียงพูดคุยผ่านโทรศัพท์ดูเหมือนจะหยุดชะงักลงชั่วขณะเมื่อพระชัดชัยปรากฏตัวทุกสายตาจับจ้องมาที่ท่านความเงียบเข้าปกคลุมบริเวณนั้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เสียงซุบซิบจะเริ่มดังขึ้นผู้คนต่างมองท่านด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยปะปนกับความรู้สึกไม่คุ้นชิน อาจเป็นเพราะภาพของพระภิกษุที่เดินเข้ามาในสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางโลกนั้นดูจะไม่ใช่ภาพที่พบเห็นได้บ่อยนักพระชัดชัยเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ที่มีพนักงานสาวกนอหนึ่งนั่งอยู่ท่านเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและสงบตามแบบฉบับของนักบวชผู้มากประสบการณ์ขอถอนเงินจำนวนมากโยมพนักงานสาวเงยหน้าขึ้นจากหน้าจอคอมพิวเตอร์สายตาของเธอเลื่อนจากใบหน้าอันสงบของพระชัดชัยไปยังเครื่องแบบนักบวชที่ท่านสวมใส่ เธอขมวดคิ้วเล็กน้อยหลวงพ่อต้องการถอนเงินหรือคะเธอถามด้วยน้ำเสียงที่เจือไปด้วยความประหลาดใจใช่แล้วโยมพระชัดชัยตอบอาตมาต้องการถอนเงินเพื่อนำไปสร้างวัดให้กับเด็กกำพร้าพนักงานสาวยังค้างงอมีสีหน้าสงสัยเธอเอ่ยขอเอกสารยืนยันตัวตนขอโทษนะคะแต่หลวงพ่อต้องแสดงบัตรประชาชนหรือเอกสารยืนยันตัวตนก่อนค่ะถึงจะถอนเงินได้พระชัดชัยนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งท่านคลำมือเข้าไปในย่ามที่สะพายอยู่ แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่าท่านจำได้ว่าลืมเอาบัตรประชาชนออกมาจากกุฏิความทรงจำในเช้าวันนี้พร่าเลือนท่านจำได้เพียงแค่ว่ารีบร้อนออกมาจากวัดเพื่อมาทำธุระที่ธนาคารโดยลืมตรวจสอบว่าได้นำเอกสารสำคัญติดตัวมาด้วยหรือไม่อาตมาลืมเอาบัตรประชาชนมาโยมท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจท่านรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเมื่อนึกขึ้นได้ว่าการถอนเงินจำนวนมากนั้นจำเป็นต้องแสดงหลักฐานยืนยันตัวตนยิ่งไปกว่านั้นการที่ท่านเป็นพระภิกษุยิ่งทำให้สถานการณ์ดูซับซ้อนขึ้นพนักงานสาวถอนหายใจน้ำเสียงของเธอดูหงุดหงิดขึ้นเล็กน้อยหอหีบลอลิงวอแหวนงอพ่อคะถ้าไม่มีบัตรประชาชนก็ไม่สามารถถอนเงินได้นะคะยิ่งเป็นจำนวนมากแบบนี้ยิ่งต้องใช้หลักฐานยืนยันตัวตนกฎของธนาคารเข้มงวดมากค่ะพระชัดชัยกวาดสายตามองไปรอบๆผู้คนเริ่มหันมามองและซุบซิบกัน บางคนมองท่านด้วยสายตาดูแคลนราวกับจะบอกว่าพระชัดชัยเป็นเพียงนักบวชชราที่ยากจนและไม่น่าเชื่อถือไม่มีทางที่จะมีเงินมากมายในธนาคารเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นผู้คนต่างคาดเดาและตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของพระชัดชัยบางคนถึงกับพูดว่าพระมาจากไหนเนี่ยจะมาถอนเงินเยอะแยะไม่มีทางหรอกหรือดูท่าทางแล้วไม่น่าจะมีเงินเยอะขนาดนั้นนะ ความรู้สึกโดดเดี่ยวและแปลกแยกเริ่มถาโถมเข้าใส่พระชัดชัยท่านรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนนอกเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์ในสถานที่แห่งนี้สายตาของผู้คนคำพูดซุบซิบราวกับลูกศรที่พุ่งตรงอมาทิ่มแทงสร้างความเจ็บปวดให้กับท่านแม้ว่าท่านจะใช้ชีวิตอย่างสันโดษ และเรียบง่ายมาเป็นเวลานานแต่ท่านก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองถูกดูหมิ่นเหยียดหามมากเท่านี้มาก่อนท่านรู้สึกได้ถึงความเย็นชาความไม่ไว้วางใจ และความหวาดระแวงจากผู้คนรอบข้างบรรยากาศภายในธนาคารที่เคยคึกคักบัดนี้กลับกลายเป็นอึดอัด และน่าอึดอัดสำหรับท่าน ถ้าหลวงพ่อไม่มีเอกสารอะไรมายืนยันก็คงจะถอนเงินไม่ได้นะคะต้องขออภัยด้วยพนักงานสาวพูดอีกครั้งน้ำเสียงของเธอราบเรียบแววตาของเธอไม่ได้แสดงความเห็นอกเห็นใจเธอเพียงแค่ทำตามหน้าที่ของเธอเท่านั้นแต่สำหรับพระชัดชัยคำพูดเหล่านั้นราวกับเป็นคำพิพากษาท่านรู้สึกอับอายและท้อแท้ ท่านไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปท่านหันหลังกลับอย่างช้าๆมือยังคงกำสมุดบัญชีธนาคารไว้แน่นหัวใจของท่านหนักซึ่งท่านรู้สึกเหมือนกำลังหลงทางอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยท่ามกลางผู้คนที่ไม่รู้จัก และไม่มีใครที่ท่านสามารถขอความช่วยเหลือได้พระชัดชัยคิดอยากจะโทรศัพท์หาลูกศิษย์คนสนิทเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ก็พบว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าของท่านแบตเตอรี่หมดท่านไม่รู้ว่ามันดับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจเป็นเพราะท่านมัวแต่ยุ่งอยู่กับการเตรียมงานสร้างวัดจนลืมชาร์จแบตเตอรี่ความรู้สึกสิ้นหวังเริ่มเกาะกุมหัวใจท่านมองไปรอบๆผู้คนยังคงวุ่นวายอยู่กับการทำธุรกรรมของตัวเองไม่มีใครสนใจพระชราที่กำลังเผชิญกับปัญหาท่านรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงอากาศธาตุเป็นบุคคลที่ไม่มีตัวตนในสายตาของคนเหล่านั้นในขณะที่ความสิ้นหวังเริ่มครอบพระชัดชัยตัดสินใจลองขอยืมโทรศัพท์จากผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆท่านเดินเข้าไปหาเธอด้วยท่าทางที่นอบน้อมโยมอาตมาขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมอาตมามีเรื่องด่วนต้องติดต่อท่านเอ่ยปากขอด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือผู้หญิงคนนั้นเหลือบมองพระชัดชัยตั้งแต่หัวจรดเท้าเธอส่ายหน้าอย่างช้าๆขอโทษค่ะฉันไม่สะดวกเธอตอบโดยไม่แม้แต่จะสบตากับท่าน เธอหันหลังกลับไปสนใจกับโทรศัพท์มือถือของตัวเองทิ้ง ให้พระชัดชัยยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความผิดหวังความรู้สึกขมขื่นแล่นเข้ามาในอก ท่านรู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธอย่างไม่ใยดีพระชัดชัยพยายามขอยืมโทรศัพท์จากคนอื่นๆ แต่ก็ไม่มีใครยินดีที่จะช่วยเหลือทุกคนต่างอ้างว่ากำลังยุ่งหรือไม่ก็ปฏิเสธอย่างเย็นชาดูเหมือนว่าในสายตาของคนเหล่านั้น ท่านเป็นเพียงพระชราที่น่ารำคาญเป็นภาระและไม่คู่ควรกับความช่วยเหลือแต่ละก้าวที่ท่านเดินยิ่งทำให้ท่านรู้สึกเหนื่อยและความหวังเริ่มริบหรี่ลงท่านยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนแต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง ราวกับว่าท่านเป็นเพียงวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยไม่มีใครมองเห็นไม่มีใครสนใจความตึงเครียดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของพระชัดชัยไม่ใช่เพียงเพราะปัญหาในการถอนเงินแต่เป็นเพราะความรู้สึกที่ว่าตัวท่านเองกำลังถูกตัดสินถูกดูหมิ่นและไม่ได้รับการยอมรับท่านไม่เคยคาดคิดว่าเพียงเพราะการลืมเอกสารสำคัญเพียงชิ้นเดียวจะทำให้ท่านต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ ขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะมืดมนแสงสว่างเล็กๆก็ปรากฏขึ้นอานงหญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปีในชุดพนักงานออฟฟิศกระโปรงทรงเอสีเข้มเรียบร้อยกับเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดตาผมของเธอมัดรวบไว้อย่างเรียบร้อยเผยให้เห็นกรอบแว่นที่ขับเน้นดวงตาที่สดใสเธอก้าวเข้ามาในธนาคารท่าทางของเธอแตกต่างจากผู้คนรอบข้างที่เร่งรีบและวุ่นวายอานงเดินอย่างสง่างามแต่แฝงไว้ด้วยความกระฉับกระเฉงดวงตาของเธอสอดส่องไปรอบ ฮ่าฮ่า ราวกับกำลังค้นหาบางสิ่งและแล้วสายตาของเธอก็ไปหยุดอยู่ที่พระชัดชัยเธอสังเกตเห็นแววตาที่สับสนและหมดหนทางของท่านเธอขมวดคิ้วเล็กน้อยความมอรู้สึกเห็นอกเห็นใจฉายชัดในดวงตาอนงยืนมองพระชัดชัยอยู่ครู่หนึ่งราวกับกำลังประเมินสถานการณ์เธอไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจ หรือดูแคลนเหมือนกับคนอื่นๆตรงกันข้ามแววตาของเธอเต็มไปด้วยความห่วงใยเธอค่อยๆเดินเข้าไปหาพระชัดชัยท่ามกลางความวุ่นวายของธนาคาร การปรากฏตัวของอานงเปรียบเสมือนสายลมอ่อนๆที่พัดพาความเย็นสบายเข้ามาช่วยบรรเทาความตึงเครียดที่ปกคลุมอยู่หลวงพ่อมีอะไรให้ดิฉันช่วยไหมคะอานงถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความห่วงใยพระชัดชัยเงยหน้าขึ้น ท่านประหลาดใจที่เห็นหญิงสาวคนนี้ความกังวลใจฉายชัดในแววตาทำให้ท่านไม่สามารถตอบคำถามได้ในทันทีแม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงสนใจ แต่สายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาของเธอก็ทำให้ท่านรู้สึกอุ่นใจขึ้นอาตมาอาตมาถอนเงินไม่ได้อาตมาลืมเอาบัตรประชาชนมาพระชัดชัยตอบเสียงแผ่วเบาน้ำเสียงของท่านสั่นเครือเล็กน้อยอนงไม่ได้หัวเราะเยาะไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจเธอเพียงแค่พยักหน้าอย่างเข้าใจไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อรอสักครู่นะคะดิฉันมีโทรศัพท์เดี๋ยวดิฉันช่วยโทรหาคนรู้จักของหลวงพ่อให้ค่ะ ความรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างเล็กๆส่องเข้ามาในจิตใจของพระชัดชัยท่านมองอนงความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจขอบคุณมากโยม ท่านกล่าวน้ำเสียงของท่านสั่นเครืออเล็กน้อยแต่แล้วพระชัดชัยก็รู้สึกเศร้าใจขึ้นมาอีกเมื่อนึกขึ้นได้ว่าท่านยืนอยู่ในธนาคารโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้ภาพของวิรัตลูกศิษย์คนสนิทของท่านก็ปรากฏขึ้นในความคิด ท่านรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากวิรัตได้อย่างง่ายดายเหมือนเมื่อก่อนอนงหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมาจากกระเป๋าถือและยื่นให้กับพระชัดชัยหลวงพ่อใช้โทรศัพท์ของดิฉันได้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันรอน้ำเสียงของเธออ่อนโยนไม่มีแววของความรีบร้อนแม้ว่าเธอเองก็น่าจะมีธุระที่ต้องทำพระชัดชัยมองอนงด้วยความซาบซึ้งใจแต่ท่านก็ยังลังเลแล้วโยมโยมไม่รีบหรือท่านถาม น้ำเสียงของท่านแฝงไปด้วยความเกรงใจอนงยิ้มไม่เป็นไรค่ะดิฉันช่วยหลวงพ่อได้ก็ดีใจแล้ว ค่ะอนงยืนรออย่างอดทนฟังพระชัดชัยพูดคุยเธอไม่ได้แสดงท่าทีเบื่อหน่ายหรือรีบร้อนเธอไม่สนใจสายตาองค์ผู้คนรอบข้างไม่สนใจเสียงจอแจภายในธนาคารเธอเพียงแค่อยากช่วยเหลือพระชัดชัยเท่านั้นพระชัดชัยกดหมายเลขโทรศัพท์ของวิรัตแต่ปลายสายกลับไม่มีสัญญาณตอบรับท่านรู้สึกกังวลวิรัตเจ้าอยู่ไหน ท่านพึมพำกับตัวเองในตอนนั้นเองอานงก็พูดขึ้นหลวงพ่อไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวดิฉัน ช่วยโทรให้ค่ะเธอรับโทรศัพท์คืนจากพระชัดชัยกดหมายเลขและยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหูสวัสดีค่ะคุณวิรัตใช่ไหมคะเธอถามปลายสายด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและมั่นใจหลังจากพูดคุยอยู่ครู่หนึ่งเธอก็หันกลับมามองพระชัดชัยคุณวิรัตกำลังเดินทางมาที่นี่แล้วค่ะหลวงพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกอย่างจะเรียบร้อยค่ะ พระชัดชัยมองอานงด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งในวินาทีนั้น ท่านรู้สึกได้ว่าไม่ใช่คนหนุ่มสาวทุกคนที่จะแล้งน้ำใจหรือเย็นชาคนหนุ่มสาวไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือใครก็ตามก็สามารถมีจิตใจดีและเมตตาได้และหญิงสาวคนนี้แม้จะไม่รู้จักท่านมาก่อนแต่ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านในยามยากลำบากความรู้สึกขอบคุณเอ่อล้นขึ้นมาในใจของพระชัดชัยจนท่านพูดไม่ออก ขอบใจโยมมากนะพระชัดชัยกล่าวน้ำเสียงของท่านสั่นเครืออานงเพียงแค่ยิ้มเธอไม่ได้พูดอะไรแต่ในดวงตาของเธอนั้นพระชัดชัยเห็นถึงความจริงใจและความเมตตาประมาณสิบห้านาทีต่อมาชายร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีดำท่าทางภูมิฐานเดินเข้ามาในธนาคารวิรัตก้าวตรงไปยังเคาน์เตอร์สวัสดีครับผมชื่อวิรัตเกิดอะไรขึ้นกับหลวงพ่อหรือครับเขาถามด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำแต่แฝงไปด้วยอำนาจ ทุกสายตาในธนาคารจับจ้องไปที่วิรัตบางคนจำเขาได้ทันทีวิรัตนักธุรกิจชื่อดังผู้เป็นที่รู้จักในแวดวงสังคม และเป็นที่เคารพนับถือ ในฐานะผู้ใจบุญและอุปถัมภ์กิจการทางพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอพนักงานธนาคารคนที่เคยแสดงท่าทีไม่สุภาพกับพระชัดชัยก่อนหน้านี้หน้าซีดเผือดเธอพูดตะกุกตะกักคือคือว่าหลวงพ่อต้องการถอนเงินจำนวนมากแต่ไม่มีเอกสารยืนยันตัวตนทางเราก็เลย วิรัตไม่เสียเวลาเขามองตรงไปยังพนักงานและพูดว่าหลวงพ่ออาจจะไม่มีเอกสารติดตัวมาแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่คู่ควรกับความเคารพท่านเป็นลูกค้าประจำของที่นี่ เป็นที่รู้จักของท่านประธานธนาคารเป็นอย่างดีท่านไม่ได้ยากจนแต่ที่ท่านทำไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองแต่เพื่อสังคมวิรัตหยุดพูดเขากวาดสายตามองไปยังผู้คนรอบข้างสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในแววตาของพวกเขาเขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น หลวงพ่อไม่ได้มาที่นี่เพื่อถอนเงินของตัวเองท่านกำลังทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กๆที่ถูกทอดทิ้งซึ่งสังคมมักจะหลงลืมผมสามารถยืนยันเรื่องนี้ได้เงินทั้งหมดที่ท่านต้องการถอนในวันนี้จะถูกนำไปใช้เพื่อสร้างวัดและเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆเหล่านั้นคำพูดของวิรัตเปรียบเสมือนคำประกาศที่ดังก้องไปทั่วทั้งธนาคารเผยให้เห็นความจริงที่หลายคนไม่เคยรู้ พระชัดชัย พระภิกษุที่พวกเขาเคยมองด้วยสายตาดูแคลนแท้จริงแล้วเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาและอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นวิรัตมองไปยังผู้คนรอบข้างแล้วพูดต่อหอหิปลิงวแหวนงอพ่อไม่เพียงแค่มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินแต่ท่านยังร่ำรวยด้วยน้ำใจสิ่งที่ท่านทำก็เพื่อเด็กๆเหล่านั้นไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเมื่อวิรัตพูดจบความเงียบก็เข้าปกคลุมทั่วทั้งห้องบรรยากาศที่ตึงเครียดก่อนหน้านี้แปรเปลี่ยนเป็นความเงียบสงบ ผู้คนรอบข้างรวมถึงพนักงานธนาคารรู้สึกละอายใจพวกเขารู้สึกผิดที่รีบตัดสินพระชัดชัยจากรูปลักษณ์ภายนอกโดยที่ไม่รู้ถึงความจริงพนักงานธนาคารคนที่เคยแสดงท่าทีเย็นชากับพระชัดชัยก้มหน้าลงเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาพวกเราพวกเราต้องขอโทษหลวงพ่อด้วยนะคะพวกเราไม่รู้พวกเราไม่รู้ว่าหลวงพ่อเป็นคนแบบนี้น้ำเสียงของเธอสั่นเครือเจือไปด้วยความรู้สึกผิด ราวกับว่าเธอเพิ่งตระหนักได้ว่าตัวเองได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ความรู้สึกละอายใจแผ่กระจายไปทั่วลูกค้าคนอื่นๆ ที่เคยมองพระชัดชัยด้วยสายตาที่สงสัยบัดนี้ต่างก้มหน้าแววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยยอความสำนึกผิดชายคนหนึ่งที่เคยตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับพระชัดชัยก่อนหน้านี้ก้มศีรษะลงแววตาของเขาเต็มไปด้วยความละอายผมต้องขอโทษหลวงพ่อด้วยครับผมไม่รู้ว่าหลวงพ่อได้ทำสิ่งดีๆมากมายขนาดนี้ คำขอโทษนั้นเอ่ยออกมาอย่างแผ่วเบาแต่ก็มากพอที่จะทำให้บรรยากาศโดยรอบเปลี่ยนแปลงไปไม่มีใครพูดอะไรเพิ่มเติมแต่ทุกคนรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงพระชัดชัยยืนอยู่ที่นั่นหัวใจของท่านเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายจากความรู้สึกอับอายในตอนแรกบัดนี้ท่านรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในท่าทีของผู้คนรอบข้างสายตาที่เคยมองท่านด้วยความสงสัยบัดนี้กลับกลายเป็นความเคารพความชื่นชมท่านรู้สึกโล่งใจ ราวกับว่าภาระอันหนักอึ้งได้ถูกยกออกไปจากบ่าท่านหันไปมองอานงหญิงสาวที่ยังคงยืนนิ่งเธอยิ้มให้ท่านรอยยิ้มที่อ่อนโยนเธอไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่มองท่านด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความเห็นอกเห็นใจความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจของพระชัดชัยราวกับว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีและในที่สุดทุกอย่างก็เรียบร้อยเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นพระชัดชัยและวิรัตก็เดินออกจากธนาคารพระชัดชัยหันไปมองวิรัต ดวงตาที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างยาวนานเปล่งประกายด้วยความซาบซึ้งใจขอบใจเจ้ามากนะวิรัตแล้ว ก็ขอบใจโยมผู้หญิงคนนั้นด้วยถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากเธอวันนี้ทุกอย่างคงไม่ง่ายแบบบอนี้วิรัตตบไหล่พระชัดชัยเบาๆแววตาของเขาเต็มไปด้วยความเคารพหลวงพ่อไม่ต้องเป็นห่วงอครับผมเข้าใจหลวงพ่อดีแต่วิรัตก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงอานงผู้หญิงที่เข้ามาช่วยเหลือพระชัดชัยอย่างไม่ลังเลโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ในขณะเดียวกันอานงแม้ว่าจะทำหน้าที่ของเธอเสร็จแล้ว ก็ยังคงยืนอยู่ในธนาคารมองตาม หลังพระชัดชัยที่เดินจากไปเธอไม่ได้หวังคำขอบคุณหรือสิ่งตอบแทนสำหรับเธอการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเรื่องปกติแต่เมื่อเธอเห็นการเปลี่ยนแปลงในท่าทีของผู้คนรอบข้างเธอก็รู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องไม่นานเธอก็ออกจากธนาคารเธอก้มลงมองโทรศัพท์มือถือที่เคยให้พระชัดชัยยืมในใจของเธอบังเกิดความรู้สึกอบอุ่นและอิ่มเอมใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของผู้คนหลายวันต่อมาขณะที่อานงกำลังรีบไปทำงานเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่คุ้นเคยเธอกดรับสายสวัสดีค่ะดิฉันอานงค่ะสวัสดีครับบอกผมวิรัชนะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อชัดชัยผมโทรมาขอบคุณที่ช่วยหลวงพ่อในวันนั้นขอบคุณในความเมตตาและความเอื้อเฟื้อของคุณอานงประหลาดใจเธอไม่คิดว่าการกระทำเล็กๆของเธอจะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เธอยิ้ม ดิฉันก็แค่ทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องเท่านั้นเองค่ะขอบคุณมากครับผมอยากจะเชิญคุณเข้าร่วมโครงการสร้างวัดใหม่ที่หลวงพ่อกำลังดำเนินการอายุนี่เป็นโอกาสในการร่วมงานกับทีมงานของเราผมคิดว่าด้วยจิตใจที่ดีของคุณคุณจะเป็นส่วนสำคัญในโครงการนี้ของเราวิรัตกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นอานงรู้สึกตื้นตันใจจนพูดไม่ออกเธอไม่เคยคิดฝันว่าเพียงเพราะการกระทำเล็กๆบัดนี้เธอได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ คำเชิญนี้ไม่เพียงแต่เป็นโอกาสในหน้าที่การงานแต่ยังเป็นโอกาสที่เธอจะได้ทำตามความฝันในการช่วยเหลือสังคมทำสิ่งที่มีความหมายต่อผู้อื่นขอบคุณมากนะคะดิฉันดิฉันไม่รู้จะพูดยังไงนี่เป็นโอกาสที่ดิฉันไม่คาดคิดมาก่อนเลยค่ะวิรัต หัวเราะเบาๆน้ำเสียงของเขาอบอุ่นพวกเราเห็นถึงความเมตตาของคุณและอยากให้คุณมาร่วมงานกับเรานี่เป็นก้าวแรกที่คุณจะได้ทำสิ่งยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณคู่ควรกับโอกาสนี้ครับ หลังจากวางสายอานงรู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกเธอไม่เพียงแต่ได้รับโอกาส ในการทำงานแต่ ยังได้รับความไว้วางใจจากผู้คนที่เห็นการกระทำของเธอเธอรู้ว่าบางครั้งการกระทำเล็กๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้และวันนี้เธอได้ประจักษ์กับสิ่งนั้นด้วยตัวเองนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอานงไม่เพียงแต่ทำงานประจำแต่เธอยังเข้าร่วมโครงการสร้างวัดใหม่อย่างแข็งขันเธอช่วยประสานงานกับสื่อระดมทุน และช่วยเหลือในทุกๆด้านที่เธอสามารถทำได้เธอค่อยๆกลายเป็นส่วนสำคัญของโครงการมีส่วนร่วมในการสร้างสิ่ง ที่มีคุณค่าให้กับสังคมและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กๆผู้ยากไร้ให้ดีขึ้นเรื่องราวของพระชัดชัยและอานงไม่ได้หยุดอยู่แค่การช่วยเหลือกันในวันนั้นแต่เรื่องราวของท่านทั้งสองได้ถูกบอกเล่าต่อๆกันไปในวงกว้างสื่อต่างๆเริ่มนำเสนอเรื่องราวทำให้อานงกลายเป็นที่รู้จัก ไม่ใช่ในฐานะพนักงานออฟฟิศธรรมดาแต่ในฐานะหญิงสาวผู้มีจิตใจดีเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับคนรุ่นใหม่ไม่เพียงแค่อานงเท่านั้นพระชัดชัยและวิรัตก็กลายเป็นบุคคล ที่ได้รับการยกย่องในสังคมจากความทุ่มเทในการทำงานเพื่อการกุศลพวกเขาไม่เพียงแค่ช่วยเหลือเด็กกำพร้าแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนหันมาสนใจการทำความดีช่วยเหลือสังคมและตระหนักถึงคุณค่าของการแบ่งปันและความเมตตา ในท้ายที่สุดเมื่อพระชัดชัยมองย้อนกลับไปยังสิ่งที่เกิดขึ้นท่านรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ท่านได้ทำไม่ใช่เพียงเพราะเงินบริจาคที่ท่านได้มอบให้กับสังคมแต่เป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงที่ท่านได้สร้างขึ้นในจิตใจของผู้คนรอบข้างผู้คนที่ได้รับการเตือนสติถึงความดีงามและความเห็นอกเห็นใจเรื่องราวของพระชัดชัยและอานงไม่ใช่เป็นเพียงเหตุการณ์บังเอิญที่เกิดขึ้นในวันธรรมดาวันหนึ่ง แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับความดีความอดทนและความเมตตาสำหรับท่านผู้อ่านที่ผ่านประสบการณ์อันโชกโชนในชีวิตเรื่องราวนี้อาจทำให้ท่านหวนนึกถึงคุณค่าที่ได้รับการปลูกฝังมาตลอดหลายปี ความดีอาจไม่ได้รับการตอบแทนในทันที แต่ดังเช่นที่พระชัดชัยได้พิสูจน์ให้เห็นความช่วยเหลือของท่านไม่เพียงแต่นำความสุขมาสู่ตัวท่านเองแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างการกระทำของอานง ได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ตึงเครียดและยังเปิดโอกาสใหม่ๆไม่ใช่แค่สำหรับตัวเธอเองแต่สำหรับสังคมโดยรวมท่านผู้อ่านอาจเคยเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากถูกเข้าใจผิด หรืออาจถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมแต่เรื่องราวนี้ย้ำเตือนว่าอย่าด่วนตัดสินใครเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกความอดทนความเห็นอกเห็นใจและความเมตตาสามารถช่วยให้เราเอาชนะอคติได้และคุณค่าเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุมากขึ้นประสบการณ์จะสอนให้เราเรียนรู้บทเรียนอันมีค่าเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าของงอผู้อื่น และความเมตตาสุดท้ายนี้เรื่องราวยังส่งข้อความถึงท่านผู้อ่านเกี่ยวกับการเอาใจใส่และช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนี่คือวิธีที่เราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่สำหรับตัวเราเองแต่สำหรับคนรุ่นหลังการกระทำเล็กๆสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอย่าลืมติดตามช่องทางของเราเพื่อร่วมกันค้นหาคุณค่าดีๆในชีวิต